อกนะฮะก็สำหรับ collaboration ที่ต่างประเทศเขาทำมา อันนี้เป็นคอนเทนต์เนื้อหาข่าวปด แล้วก็เน้นความตลกล้วนๆนะครับ อันดับหนึ่งนะครับผม Summoners War X Labubu Labu Labu อันที่ 2 นะครับ Summoners War Collaborate กับ Solo Leveling ใครชอบอันนี้ก็กด 2 ในคอมเมนต์นะครับ อันที่ 3 Summoners War Collaborate กับ Cocomelon ลอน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  <laughs> คืออะไรก็ยังไม่รู้จัก Cocomelon เหมือนกันนะครับ อันที่ 4 Summoners War กับ Cartoon Network Work Work ใครชอบวันนี้กดเบอร์ 4 นะครับผมในคอมเมนต์นะ Summoners War Collaborate กับ The Wiggle Go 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 <laughs> ใครชอบวันนี้ก็กดเบอร์ 5 นะ ให้ตายเถอะ Summoners War Collaborate กับ Bleach อสูรมรณะนะครับผมก็เบอร์ 6 นะครับ แล้วก็เบอร์สุดท้ายนะครับ Summoners War Collaborate กับ Teletubbies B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  อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายที่ต่างประเทศเขาทำกันออกมา <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องตลก